Sharing love today แบ่งปันรักวันนี้ ใช้ทุกนาที บอกโลกนี้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่
สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการชีวิตกับการทรงนำที่จะเป็นพระพรแก่ผู้ที่ฟังรายการ ซึ่งเป็นการแบ่งปันทุกเช้าของอาจารย์วีรชัยโกแว ที่จะเป็นพระพรแก่ผู้ที่ฟังรายการและทบทวนในเช้าวันนี้ ชีวิตกับการทรงนำเห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว บาปทางใจ ทุกๆเช้าเรามาร่วมกันฟังพระวจนะว่าพระเจ้าจะให้ถ้อยคำใดแก่เรา ที่เราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิต เพื่อมีชีวิตที่ดีกันในสังคมในโลกยุคปัจจุบัน ที่ดูจะขาดความรักที่อยู่ด้วยกันบนโลกชั่วคราวนี้ ท่านวีรชัยโกแวได้นำพระคำในมาระโกบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อห้ามาหนุนใจเราในเช้าวันนี้ เพื่อตั้งคำถามตนเองในการทบทวนการดำเนินชีวิตแต่ละช่วงวัยของแต่ละท่าน เพื่อการเติมเต็มในชีวิตให้มีชีวิตที่มีความรักในครอบครัวไปสู่สังคมโลก เพราะพระเยซูคริสต์ทรงทราบในวิถีชีวิตคนจะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยพระคำของพระองค์ และด้วยความเชื่อในพระองค์ เพราะพระองค์เป็นพระผู้สร้างเรามา พระองค์ทรงให้เราได้รับการเปลี่ยนแปลงในตัวเรา เป็นพระพรล้ำค่าในความเป็นมนุษย์กับผู้ที่เชื่อฟัง จากมาระโกบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อห้า ครั้นล่วงไปสองสามวัน พระเยซูกลับมายังเมืองคาเปอรนาอุมอีก ผู้คนได้ยินว่าพระองค์อยู่ที่นั่น อยู่ที่บ้านหลังนั้น มีชายสี่คนหามคนง่อยคนหนึ่งมาหาพระองค์ แต่เพราะมีคนหนาแน่น ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงพระองค์ จึงได้รื้อหลังคาเหนือพระองค์ ถ้อยคำในมาระโกบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อห้า เมืองคาเปอร์นาอูมในสมัยโรมเรืองอำนาจเป็นเมืองที่มีฐานะทางการเงินดีของชาวยิว พระเยซูในเมืองนี้เป็นศูนย์กลางการปฏิบัติศาสนกิจ ที่นี่พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเยซูเทศนาสั่งสอนและทำการอัศจรรย์รักษาโรคต่างๆและขับผี และที่น่าสนใจคือเป็นเมืองที่แม่ยายของเปโตรอยู่ พระเยซูได้เสด็จมาที่บ้านหลังนี้ พระองค์ทำการอัศจรรย์ขับไล่ โรคภัยไข้เจ็บ รักษาไข้แม่ยายของเปโตร มีการสันนิษฐานว่าเป็นโรคมาลาเรีย ผมและทีมงานได้เดินทางมาเมืองนี้ ที่เป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่เคยรุ่งเรือง และที่ที่พระเยซูทำการอัศจรรย์มากมาย แต่คนก็ไม่ยอมกลับใจ แม้ได้เห็นการอัศจรรย์มากมาย มีการอัศจรรย์เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจและมีบทเรียนสอนใจเรา คือพระเยซูรักษาคนง่อย ที่มีชายสี่คนหามมา จากคำอธิบายของมัคคุเทศก์ที่ผมเดินทางไปครั้งนั้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านของแม่ยายเปโตร แต่พระคัมภีร์ไม่ได้พูดชัด เป็นสันนิษฐานที่น่าสนใจ ชายสี่คนหามคนง่อยมาที่บ้านหลังนี้เพื่อพบพระเยซู แต่ปรากฏว่ามีคนแน่นไม่มีใครยอม เปิดทางให้ ให้คนป่วยที่หามมาเข้าพบพระองค์ได้ เพื่อนสี่คนเลยต้องใช้วิธีที่ไม่ธรรมดา คือหามคนง่อยขึ้นหลังคา หรือหลังคา แล้วหย่อนคนง่อย ลงตรงที่พระเยซูคริสต์ประทับสอนอยู่ พระเยซูเห็นความเชื่อของพวกเขา จึงรักษาโรคทางกาย และบาปทางใจของเขาด้วย บทเรียนที่น่าคิด เราเห็นภาพประทับใจและภาพเศร้าใจในเวลาเดียวกัน ภาพเศร้าใจก็คือไม่มีใครเปิดทางให้คนง่อยเข้าไปพบพระเยซู จะโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว พวกเขาเป็นอุปสรรคทำให้คนง่อยเข้าหาพระเยซูไม่ได้ เราเคยคิดไหมว่า บางทีคนที่ขัดขวางคนไม่ให้มาถึงพระเยซู ไม่ใช่คนต่อต้าน พระเยซูเสมอไป แต่เป็นนักล่าพระพรเพื่อตนเอง จนไม่เปิดทางให้ผู้อื่น เขาปิดทาง รอดของผู้อื่น มีความเห็นแก่ตัวไม่สนใจคนรอบข้าง ไม่สนใจคนรอบข้างไม่สนใจความต้องการและปัญหาของใคร ข้าจะต้องได้ก่อนใคร ใครจะไม่ได้ สนใจ แต่อีกภาพประทับใจ เป็นเพื่อนที่หามคนง่อยมา พวกเขาไม่ทิ้งคนง่อยกลางคันเมื่อเจออุปสรรค แต่ ช่วยหาทาง ช่วยแบบไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค จนคนง่อยที่เขาหามมาได้รับการรักษา จากพระเยซู เราสามารถเป็นได้ทั้งอุปสรรคหรืออุปกรณ์ นำคน หรือขัดขวาง คนไม่ให้มาถึงพระเยซูคริสต์ ความเห็นแก่ได้ ทั้งเห็นแก่ได้ หรือคืออุปสรรคใหญ่ขัดขวางคนมาหาพระเยซูทุกยุคทุกสมัย แต่ขณะที่ความมีน้ำใจ ความเมตตา พร้อมเป็นพรแก่ผู้อื่น เปิดตาเปิดใจคนมากมาย ให้กลับมาถึงพระเยซูคริสต์ได้ เราจะเป็นคนประเภทไหน อยู่ที่การเลือกของเราวันนี้ วีรชัยโกแว ครับ การแบ่งปันเช้าวันนี้ของท่านวีรชัยโกแว ทำให้เราเดินตามพระเยซูด้วยความเชื่อ ที่จะเป็นพระพรแก่ผู้ที่มีชีวิตในพระผู้เป็นเจ้า ท่านผู้ฟังครับ ทำให้ผมเองได้ใคร่ครวญและตั้งคำถามกับตนเองเดี๋ยวนี้ว่า สิบกว่าปีมานี้มีสิ่งเหล่านี้ อยู่หรือไม่ ต้องเรียนรู้ในวันนี้ ความมีน้ำใจ ความเมตตาเป็นพรแก่ผู้อื่น เห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ได้ ข้าต้องได้ก่อนคนอื่นไม่ย่อท้อเมื่อเจออุปสรรค หรือมองคนที่ต่ำต้อยกว่าแล้วไม่สนใจ คำแบ่งปันทำให้เราต้องทบทวนกันบ่อยๆ เพื่อเป็นพรดั่งมงกุฎนพคุณแก่ชีวิต ท่านผู้ฟังรายการครับ คำแบ่งปันของท่านวันนี้ในเช้าวันนี้ จะเป็นพระพรมงกุฎนพคุณแก่ชีวิตของเราทุกคน นานแสนนาน จนกว่าจะไม่มีโลกนี้ เพราะท่านได้ถวายตัวรับใช้ พระเจ้ามาตลอดชีวิต ห้าหกสิบ ปีของท่าน ท่านรู้ทุกมุมของชีวิตที่ท่านเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้า และพระเจ้าได้ทรงเจิมท่าน ให้ออกไปแบ่งปันหนุนใจประกาศ ข่าวดีข่าวประเสริฐจนสุดปลายแผ่นดินโลก ท่านผู้ฟังครับ ขอเราใคร่ควรทบทวนในครอบครัวและชีวิตของท่าน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ